สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr กับเกม LineRangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Ranger ตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นร่าง Ultra นะครับแต่วันนี้นะครับอัพเป็นร่างไฮเปอร์แล้วนะครับนั่นก็คือตัวนี้ฮะคิงนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะมี skill ที่คล้ายคลึงกับในส่วนของลิงคัสธาตุแสงนั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะอัพง่ายกว่านะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอัพเป็น max แล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่า skill ของพี่แกจะปล่อยได้ถี่ขนาดไหนนะครับโดยการหาทีมที่มีคิงเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นร่าง Ultra ถ้าหาไม่เจอก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวหาเป็น ร่างไฮเปอร์ก็ได้เอาแต่ถ้าผมเจอร่าง Ultra เดี๋ยว จะสู้แล้วกันนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนที่มีคิงเนี่ยเขาจะอัพเป็นร่างไฮเปอร์กันนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีด้วยนะครับมันจะหายากนะเนี่ยอ่ะนะครับผมอันนี้อาจจะเลเวลน้อยกว่าผม10เลเวลนะครับก็คือขาดกบอยู่2ตัวนั่นแหละ อาจจะไม่ต่างกันมากนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผมแพ้ทางในส่วนของตัวนี้ บอสจะเคนะครับเพราะว่า คือตัวล้าง buff อมตะเนี่ยมันโกงมากนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะชนะไหมนะครับทีมนี้นะ ท่านผู้ชมจะสังเกตได้นะครับว่าขนนกมีแค่2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล่นแค่ตาเดียวเท่านั้นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับ ดูนะครับผมว่าคิงจะปล่อยนี่ครับปล่อยมาแล้วนะ จะพยายามดูว่าคิงปล่อยดอกไม้ได้ถี่ขนาดไหนนะครับดูกันได้นะครับ นี่ฮะเห็นปะเห็นคิงผมไหม นี่เห็นดอกไม้ไหมก็คือเหมือนแข่งกันปลูกอะ <laughs> นะครับผมใครปลูกได้เยอะกว่าคนนั้นก็ชนะนั่นแหละแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเขามีอลิติกิอีก นี่แหละครับความซวยนะฮะ โอ้โหขีปนาวุธมาวะ ฝ่ายตรงข้ามเขารีบเกิน นะครับ ชึบ นะครับเห็นไหม ดอกไม้นะครับจะปล่อยถี่มากนะแต่ว่าถ้าสังเกตได้นะครับใครที่เพิ่งดูคลิปรีวิวเรนเจอร์คิงในร่าง Ultra ไปเนี่ยจะรู้ว่า คิงนะครับผม ในร่าง Ultra จะปล่อยไวมากนะครับผมปล่อยไวสุดๆอะคือแบบปล่อยไวมากนะครับผมคือเหมือนเน้นจำนวนนะครับผมคือเน้นจำนวนเข้าว่านะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือเรนเจอร์เนี่ย มัน cooldown ช้านะแต่ที่เห็นมัน cooldown ไวเพราะผมออก ใส่เกียร์ลด cooldown ให้มันนะ แต่ว่าถ้าเป็นร่าง Ultra เนี่ยคือปล่อยถี่จริงๆครับผมคือแบบปล่อยยังไม่ถึงวินึงแม่ง cooldown เสร็จแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในร่าง Ultra อาจจะดีกว่าก็ได้แต่ว่าท่านผู้ชมจะสังเกตดอกไม้ได้เลยนะครับว่ามันปล่อยถี่มากคือปล่อยถี่อ่ะ คือมันถี่จริงๆนะ คือมันแบบว่า ถี่จนโกงอะฮะอันเนี้ยมันอยู่ที่ ท่านผู้ชมเองนะครับว่าจะใช้แบบไหนเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่ง คือมาเล่นแค่ตาเดียวไงนะครับผมเนื่องจากวัตถุดิบมันไม่พร้อมเพราะว่าคลิปที่ผมอัดอยู่ตอนเนี้ย ในช่วงตอนประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยเพิ่งจะ live stream ไปนะครับก็เลยใช้ขนนกไปเกลี้ยงเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันว่าความคิดเห็นของผมแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับ ในร่าง Ultra นะครับผมที่เป็นร่าง MAX เหมือนกันเนี่ยนะครับ ในส่วนของดอกไม้เนี่ยมันจะถึกนะครับผมดูจาก สายตาเนี่ยผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าดอกไม้มันถึกกว่านะครับ แต่ว่ามันปล่อยดอกไม้ได้น้อยกว่าแล้วก็เรนเจอร์เนี่ยปล่อยได้ไวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในร่าง Ultra เนี่ยอาจจะดีกว่าก็ได้นะ แต่ในข้อดีของ Ultra มันก็มีข้อเสียอยู่นะครับที่ ใน ร่างไฮเปอร์เนี่ยมันเป็นข้อดีนั่นก็คือตรงนี้ฮะ ในร่างไฮเปอร์เนี่ยมันจะมีไอ้ตรงนี้ครับผมฟื้นพลังครับ นะครับผมฟื้นพลังก็คือตายแล้วเกิดนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรนเจอร์เนี่ยเข้าข่ายพ่ายแพ้เนี่ย ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะฟื้นขึ้นมานะครับผมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ก็จะอันเดียวกันกับเมเรโอดัสเลยนะครับจะเป็น skill hyper เดียวกันกับร่างเอาร่าง hyper ของดัตเลยนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะนี่เห็นปะหาเรนเจอร์ที่เข้าข่ายพ่ายแพ้อันนี้คือ ร่างไฮเปอร์นะครับ ในส่วนของ skill hyper ของดัตนะครับก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตายแล้วเกิดนะครับผม พอมันมีตายแล้วเกิดเนี่ยมันก็หมายความว่าคิงเนี่ยมันจะปล่อยได้เยอะกว่าในร่าง Ultra นะครับ แต่ว่ามันจะปล่อยช้ากว่าไง เข้าใจปะคือถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีเกียร์ที่ดีมากแล้วเนี่ยในร่าง Ultra อาจจะใช้แล้วคุ้มกว่าก็ได้นะเพราะว่าการที่เรามีเกียร์ที่ดีเนี่ยแล้วมันทำให้เรนเจอร์ได้ยืนได้นานขึ้นเนี่ย การที่ ตายแล้วฟื้นอาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะครับเราเน้นจำนวนปล่อยเรนเจอร์ไปรัวๆยังไงมันก็เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรนเจอร์เนี่ยหรือว่า เกียร์ของท่านผู้ชมเนี่ย มันไม่ได้โหดอ่ะหรือว่าบางคนเป็นสายฟรียังไม่มีเกียร์โหดๆเนี่ย เรนเจอร์มันจะตายง่ายครับในร่างไฮเปอร์มันจะใช้แล้วคุ้มกว่านะเพราะว่ามันตายแล้วเกิดใหม่ไงแต่ถ้าไปใช้ร่าง Ultra เนี่ย คิงมันจะตายแล้วก็ตายเลยอ่ะแล้วมันจะปล่อยเรนเจอร์ได้น้อยกว่านะ แต่ว่าในร่างไฮเปอร์มันจะปล่อยได้เยอะกว่าเข้าใจไหมคือไม่ต้องคิดมากอ่ะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สรุปกันได้ง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้วไม่มีเกียร์ใช้เหมือนผมเนี่ยเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีเกียร์ limited ใส่ให้คิงเลยนะ ก็ใช้เป็นร่างไฮเปอร์ดีกว่านะครับแต่ว่าในลีก top ตำนานเนี่ยเขาก็เน้นใช้เป็นร่างไฮเปอร์กันทั้งนั้นนะเพราะว่าในลีก top ตำนานเนี่ยก็เรนเจอร์ส่วนใหญ่ก็ แบบ ซาเวจกันทั้งนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในลีกล่างๆลีกกลางๆเนี่ยไม่ต้องไป สนใจมากก็ได้นะครับผมในส่วนของการอัพเรนเจอร์เอาเรนเจอร์มาใช้ ตามลีก top ตำนานเพราะเอาจริงๆแล้วลีก top ตำนานเขาก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเก่งบางทีเขาอาจจะใช้เพราะเป็นเทรนด์เฉยๆอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคิงนะครับผมในส่วนของส่วนตัวของผมแล้วนะ ใช้เป็นร่างไฮเปอร์ดีกว่านะครับ เพราะว่ามัน ผมรู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะ มันดอกไม้ก็ปล่อยได้เยอะกว่า ตายฟื้นด้วยฮะ เน้นจำนวนอ่ะ เข้าใจปะผมเน้นจำนวนไง แต่ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมแบบไม่ได้แคร์มากอ่ะ มีเกียร์โหดๆแล้วอ่ะ ร่าง ultra จะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันถึกกว่า หมายถึงว่าดอกไม้มันถึกกว่านะครับ แล้วปล่อยเรนเจอร์ได้รัวมาก มันก็จะเน้นจำนวนเข้าว่าเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เท่า hyper นะครับ แต่ว่าคือถ้าสมมุติว่าเรนเจอร์มันถึกจริงๆอ่ะ ผมว่า ultra ปล่อยได้กว่า hyper อีกจริงๆนะ อันนี้ผมพูดตรงๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมขอลาละเสียลิ้นพัน ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again goodbye จ้า